มื้อนี้แม่ตู้กำลังสิไปแว้นรถเด้อทุกคนกลับมาแว้นรถอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอีหยัง <laughs> งวดก่อนบ่ได้แว้นนะโหนสลิงซื่อๆบ่ยอม <laughs> เลยมาอีกรอบหนึ่งโอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปแว้นรถนะคะสวแว้นรถอีกรอบนึงเพราะว่างวดก่อนนี่แม่ตู้บ่ได้อันบ่ได้เล่นคือหอยหอยซื่อๆมาเลยค่ะมาเลยนี่เป็นครึมๆทุกคนอ่ะน้องงัวน้องงัวเป็นครึมๆนะแดดมันบ่จ้าคือแตะกอนเนาะฮัลโหลนี่แม่ตู้มายามเพื่อนสายันไอ้หนุ่มเขาแพะนะคะเนี่ยเขาเลียนแบบสายันสัญญาเห็นไหมไว้เขาแพะด้วยตอนนี้แม่ตู้กำลังจะไปแล้วทุกคน <laughs> ปล่อยแกอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้นะทุกคนตรงตรงนี้นะคะถ้าเฮาอยากไปไวๆคือเฮากดไปทางหน้าแต่ถ้าเฮาอยากเบรกเฮาก็เอาดึงมาทางหลังนะคะเนี่ยปุ่ม start stop ไปเรื่อยๆนะนะคะถ้าอยากไปไวแบบนี้แต่ถ้าเฮาเอ่ออยากไปปกติเนี่ยปกติก็ไปแบบนี้ได้เลยค่ะสบายสบายเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าแม่ตู้นี่จ้ะทุกคน <laughs> แม่ตู้ก็ต้องถือเอ่อถือกล้องนำแล้วก็อันนี้ไปนำนะคะเพราะว่าแม่ตู้อยาก enjoy เนาะบ่อยากไปไวๆถ้าผู้ใดอยากไปไวๆก็คือที่บอกคือมีคันเร่งไปทางหน้ากดไปข้างหน้าเลยก็จะวิ่งแบบไวมากมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ปล่อยแกปล่อยแก <laughs> ตอนนี้ก็จะเขาทำนี่คือเขาทำค่ะทุกคนอ่าเรียบร้อยนะคะมืดแน่เด้อจ้ะทุกคนมืดแน่อ่าเสียงมันอาจจะก้องๆแน่ไปซ่าๆเลยขอไปช้าๆบางคนอยากไปไวก็เออบ่เป็นหยังแม่ตู้สินั่งให้มันคุ้มเลยอันแปดร้อยห้าสิบเนี่ยเออ <laughs> แม่ตู้บ่เล็งเลยเด้อค่ะทุกคน <laughs> ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย <laughs> ขึ้นไปขึ้นเอิดขึ้นเอิดเออไปเรื่อยๆเด้อค่ะรถขายโอ่งเฮาไปฮอดไสนอบัดนี้รถขายโอ่งรถขายโอ่งระหว่างนี้เฮาก็เห็นเอ่อปุ่นม่วนที่เพิ่นอยู่เทิงเคบินนะคะดำๆเคบินนี่ก็คือว่าที่ที่แม่ตู้ไปกระโดดเอ่อไปกระโดดหอนะโหนสลิงนะมันจะเบรกเองเลยนะคะทุกคนอันใดมันสิสั้นๆก็สิเบรกให้เองเลยสิ control เองนอกจากที่เฮาว่าถ้าเฮาอยากไปไวแค่นั้นเองค่ะทุกคนถ้าเฮาอยากไปไวก็คือกดเอาเลยแต่แม่ตู้ขอไปช้าๆ ตู้ไปฮอดไสแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ตู้เสียนี่ให้เบิ่งเด้อทุกคนว่านี่เนี่ยนี่คือไปไวๆนี่ อ่าไปไวๆไปไวๆไวได้แค่เนี้ยไม่เอาแม่ไม่อยากไปไวๆโอ้เห็นขี้โพแม่ตู้ <laughs> สร้างแล้วเถาะโอ้ยแน่บังผู้ใดมานะแม่ตู้ดอกก็ไปเรื่อยๆเลยไปขึ้นรถขายโองเลย <laughs> เออ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลพ่อตู้อย่าไปไว้เลยเด้อเฒ่าเอ้ย <laughs> ทิมแควเด้อ คุณอ่ะพ่อตู้เห็นแบบแบบ กินว่มชมวิวไปเนาะพี่น้องเนาะ โดนก็สิได้มาพักผ่อนแบบนี้จักเทื่อเนาะมื้อนี้วันพฤหัสค่ะทุกคน วันพฤหัสก็เป็นวันหยุดของเยอรมันนะคะ คือทั่วเยอรมันก็หยุดหมดเลยแม่ตู้ก็เลยอาถือโอกาสมาแอมแปะจักหน่อยเพราะว่าเฮ็ดงานมาตลอดปีนี่สองปีสามปีแม่ตู้บ่ทันได้มี holiday กับเขาเลยนะคะ คือว่าก็เป็นช่วงโรคระบาดนะ อันใดที่เฮาประหยัดได้ก็ต้องประหยัด แต่ว่าอันนี้นะคนละแปดร้อยห้าสิบพอไหวค่ะ พอไหวไม่ต้องเอาบ่ต้องเอ่อประหยัดอะไรกันมากมาย โอ้ยม่วนๆค่ะพี่น้องม่วนๆม่วนๆพุ่นอยากตอนตอนนี้แม่ตู้คิดว่าเนาะเอ่อถ้าเฮาไปเที่ยวไกลๆได้ หรือว่าไปเที่ยวแถบอ่าทะเลทรายนะอ่าบ้านคุณออนซอนออนซอนตลอนทัวร์หรือว่าออนซอน on the way นะคะ ทุกคนเข้าไปเบิ่งนะคะเพิ่นพาไปเอ่อเพิ่นพาไปเที่ยวทะเลทรายน่ะขี่อูฐนะโอ้เป็นตาไปแว่นอูฐเอ้ยเบรกเองเห็นบ่ทุกคนนี่คือเบรกเองเลยนะคะ มันเบรกเองเลยค่ะบ่ต้องเอ่อถ้าอันใดที่มันสิแบบแบบโค้งๆจังซี่นะก็จะเบรกเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่เฮาบ่ต้องเอ่อไป control อีหยังเลยนะคะช่วงลงโค้งนะคะ <laughs> ช่วงลงโค้งค่ะทุกคนช่วงลงโค้งนี่ถ้าเฮาบ่ control อีหยังก็คือระบบจะเบรกเองไปเลยนะคะ เนี่ยระบบระบบจะเบรกเองไปเลยซ่าๆผู้ใดอยากไปไวก็ต้องเฮ็ดสองมือนะคะ ทุกคนจังสิได้ไปไวแม่ตู้เฮ็ดมือเดียวมันก็สิบ่ไปเนาะเพราะว่ามือหนึ่งเฮาสิต้องถ่ายรูป ตอนนี้ไปซ่าๆค่ะ ทุกคนไปซ่าๆเอียงนำห่วยพ่อตู้ฮอดพุ่นแล้วละมั้งเบิ่งทรง <laughs> แม่ตู้สินั่งให้มันคุ้มเลยนะแปดร้อยห้าสิบเนี่ย <laughs> อันนี้เฮาเฮา control ได้นะไปซ่าๆเราก็จะเอียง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 คันมือถือตกลงนี่แม่ตู้ก็คือสิไห้เหงือกงากอยู่เนาะมันลงไปบ่ได้ใด <laughs> ซ่าๆเด้อครับซ่าๆซ่าๆครับซ่าๆ <laughs> พูนเบิ่งวิวตะลุม มื้อนี้มันมืดมืดอึมครึมเนาะทุกคนเนาะมืดอึมครึม Attention curve <laughs> เออ เดี๋ยวใกล้สิฮอดหม้องเดี๋ยวแม่ตู้สิถ่ายใหม่ดอกทุกคน เนี่ยคือบ่ไปล่ะบัดนี้หยุดก็หยุดคักหยุดแน่แท้เอาเอาแม่ตู้สิเข้าเกียร์มันก่อนเอาไปได้ละ อ่า เข้าเกียร์มันแล้วเข้าเกียร์มันแล้ว ไปตี้ล่ะไปตี้ล่ะ <laughs> คือว่าสถานที่ตรงนี้เวลาอันช่วงที่อ่า ช่วงที่อ่า เอ่อมีหิมะหลายๆเขาเจ้าสิมาอั่นโดดหิมะกันนะทุกคนอ่ะมันจอดแล้วเดี๋ยวแม่ตู้สิเบรกมันไปมันไปเอาไปเลยไปเลย สิไวแหน่จักหน่อยเด้อทุกคน เอาอันพอฮอดหม้องนี้ก็บ่อันนี้แหม <laughs> เฮ้ย คือเอียงกะเทเล่แบบนี้เนาะทุกคนเอ๋ย เสียววาบอยู่เด้บัดนี้เกร็งจนเยี่ยวเหนียวแล้วทุกคน เกร็งจนเกร็งจนเยี่ยวเหนียวแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ตาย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  อ่ะเอาจักหน่อย ให้เพิ่นพาไป <laughs> ไปนำเพิ่นโลดบ่มีผู้ใดมาทางหลังแม่ตู้นะบ่มีผู้ใดเล็งถ้าขึ้นถ้าคนขึ้นหลายๆเนี่ยมันก็สิเล็งกันเนาะลางคนก็อยากขับไวๆจั่งซี้นะ แต่แม่ตู้บ่ได้อั่น บ่มีผู้ใดมาทางหลังก็อ่ะตามสบายคือรถขายโอ่งเลย ม่วนๆค่ะพี่น้องม่วนๆเย้ย ม่วนๆค่ะม่วนๆ ใกล้จะลงแล้วทุกคน สองคนนั่นฮอดแล้วทั้งลุ่ม ยังแม่ตู้ใจเย็นตึ๊บ <laughs> ม่วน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  ตู้จะลงละตอนนี้ control อยู่มือเดียวใกล้แล้วเดี๋ยวจะลงไปเข้าถ้ำนะทุกคน <laughs> มีคนเชียร์อยู่ข้างล่างนั่นน่ะพอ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 นะ พอตู้ อันนี้ก็สิไวละแม่ตู้สิเริ่มเริ่มความไวให้มันไวจักรอบหนึ่ง รอบหนึ่งแปดร้อยห้าสิบบ่เป็นหยังทนได้ <laughs> ตรงนี้ถ้าแม่ตู้หยุดก็คือหยุดเลยนะคะทุกคนขากลับเนี่ย ขากลับเฮาขากลับนี่มันเหมือนมันเป็นสั้นๆเนาะเฮาก็ต้อง control มันน่ะ เอ้ยอย่าพากูไปไวหลายสู <laughs> เดี๋ยวสิพาเข้าถ้ำ <laughs> ลอดตะพานก่อนลอดตะพานลอดตะพานเห็นหน้าแม่ตู้โลดเอ้ยถ้าเขาให้เล่นสองรอบแม่ตู้สิเล่นนำเขาเจ้าอยู่เด้ ใกล้ละทุกคนใกล้ละอ่า เดี๋ยวแม่ตู้สิบอกระยะทางว่า อ่าจากเท่าใดเนาะแม่ตู้บ่บ่ทันได้ถามเพิ่นคักอะนะ คลิปนี้ก็สิเห็นแตหน้าบานๆของแม่ตู้ อ่ะ เห็นทางหน้าไป ว่ามันขึ้นทางด่วนบ้านเฮาแหมพุ่นทางลุ่มก็สิเป็นน้ำเด้อทุกคน แม่ตู้ต้องระวังมือถือคักๆเลยเนี่ย แทนที่สิมีแนวห้อยเนาะโอ้บุญน้ำทางลุ่ม แทนที่จะมีแนวห้อยคอนะ อันนี้บ่ค่อยหวาดเสียวเท่าใดแม่ตู้ว่า นอกจากจากเราจะไปไวอะ นอกจากเราอยากจะไปไวนะมันจะสิ <laughs> พู้นน้ำทั้งลุ่มเป็นตาไปโตนขนาดอุ้ยเดี๋ยวมื้อหลังแม่ตู้สิพาไปตีโป่งเด้อทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนใกล้จะถึงอ่าเนี่ยๆทางบ้านทางล่างเนี่ย <laughs> <laughs> ไม่มีใครมาอยู่ข้างฉันเลย ฉันสนุกอยู่คนเดียว <laughs> อ่าเบรกเบรกเบรก <laughs> ไม่มีใครมาอยู่ข้างฉันเลย ฉันสนุกอยู่คนเดียว อ่าเบรกเบรก
Yes, in front.
ถ่ายแม่ด้วย โอเค
โอ้ยเห็น
Thank you
ได้ยิน
Thank you
ได้ยินแต่เสียงมาแต่ไกล
โอเค มาถึงเราจะทุกคนเนี่ย แป๊บเดียวเองนะคะ <laughs> อาบแดดนิดนึงค่ะทุกคน มันก็จะหยีตาสักเล็กน้อย เบิ่งเสื้อแม่ตู้ขาดแล้ว แต่ว่าแม่ตู้ก็ชอบ เกินกว่าสิบปีนะคะ ใช้ให้คุ้มค่ะ <laughs> อ่าโอเคลูกทุกคนตอนนี้แม่ตู้กะเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาทางล่างเรียบร้อยแล้ว ระบบความปลอดภัยต่างๆ เดี๋ยวแม่ตู้สิอธิบายไว้ในคลิปนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ